ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้มาเบิ่งงัวหน่อยเด้อบ้านครับเด้อ มาเบิ่งงัวหน่อยเนาะครับเนาะใส่กิ้วๆเป็นงัวเขาหลุนธรรมชาติครับผม เป็นงัวออกเทาๆเนาะครับเนาะแต่ว่าบั้นท้ายเพิ่นแดงดีครับผม คุณนะครับบั้นท้ายเพิ่นแดงเป็นแดงนะครับเนาะ ออกสีแดงแจ่มนะครับผม แต่ว่างัวแนวนี้ครบเครื่องเรื่องบดๆแนวนี้ ถ้าผสมพอพันธุ์สีแดงนะครับเด้อ ได้ลูกสีแดงอองตรงทุกตัวเนาะครับเนาะ ตามที่ผมให้ เคยถ่ายทำให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ้งเนาะครับเนาะ คันได้ สีบดๆเข้าไปเนี่ยได้การรถครับผมคันอยากได้งัวสีแดงเอาพอพันธุ์สีแดงเข้าไปก็ได้การเลยครับเนี่ย เป็นงัว ออกสไตล์บามัน ไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับเนาะงัวสาวน้อยแม่นี่ เพราะว่าหัวนมเพิ่นใหญ่นะครับเนาะ มีแนวนมที่ใหญ่ไปหลายอยู่ครับงัวน้อยแม่ เพราะว่าหัวนมเพิ่นใหญ่นะครับเนาะ ก็บ่ใหญ่ บ่เลิกบ่ลาดอกครับ นั่นนะครับหัวนมเพิ่น จะบอกรักใครก็อายหัวนมแล้วครับ
แต่หูข้างนอก
โอ้ย เพราะท่านสนตะพายเลยเด้อครับเด้องัวแม่นี่
ถ้าเป็นมึงเคย
แต่ว่า เป็นตะเอาครับอยู่ครับงัวแม่นี่สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวเขาหลุนนะครับเด้อ งัวเขาหลุนธรรมชาติเนาะครับเนาะแม่นี่เขาหลุนธรรมชาติเลยครับนี่คนนะครับแผ่นหลังคน ความสูงของมันที่ได้อยู่ครับประมาณ133นะครับเนาะ130ขึ้น130บวกขึ้นไปนะครับผมง่ายๆเนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็ได้จังเข้าใจง่าย
เช็ดหน้าลูก
ได้อยู่ครับ130บวกแม่นี่เนาะครับเนาะ
เช็ดหน้ามึงลูก
ความสูงของเพิ่น
จะพาจับห้า
ยังได้ก็ได้เนาะครับเนาะ130บวกขึ้นไป
ไป
แต่ว่ายังสีใหญ่ยังสียาวกว่านี้อีกหลายอยู่ครับผมงัวแม่นี่เนาะครับเนาะ
โอ้ยกูเหล่าเงินมองหญ้าหลายๆว่าไปกินไม่กินอยู่น้ำกูนี่ล่ะไป
เดี๋ยวมึง
โอ้ มึงอึดสบายมองหญ้าเลยนะไป
เป็นงัวออกเท้ามุมๆออกครบเครื่องเรืองบดๆดีเนาะครับเนาะแข้งขาคอเข้า
โอ้น้ำว่าอาบเนี่ย
ดำดี ครบเครื่องเรืองบดๆนะครับงัวสาวแม่นี่สาวน้อยแม่นี่เนาะครับเนาะ
เจ้าของมึงด้วย
นั่นนะครับ เขาลุนธรรมชาติจังไดดีครับเนี่ยนะครับ ถ้ามีคนออกมาหม่องนี้บ่เหลือครับทั้งเขาลุนธรรมชาติเนาะครับเนาะ นั่นนะครับเขาคน
ใช่เลยเป็นเบิ่งแม่บอกตำนี้นะ
นี่นะครับ เป็นงัวเขาลุนธรรมชาติเบิ้งยังไงก็เขาลุนธรรมชาติแน่นอน 100% เนาะครับเนาะ
คนปีน่ะที่ยังบ่ไป
นี่นะครับ คอเขาคน เป็นงัวเชื่องเชื่อง
ลึงข้อลึงท้องเด้อ
งัวเชื่องดีเนาะครับเนาะงัวแม่นี่
จนศิลาขี้ดิน
สาวน้อยแม่นี่ แล้วก็ยังมีอีกแม่หนึ่งนะครับเด้อ ที่มานำเสนอให้แฟนเพจแฟนคลับเป็นงัวแม่ แดงใหญ่นะครับบ้านนี้ เป็นงัวออกลูกกระทบเนาะครับเนาะงัวแม่แดงใหญ่อยู่ จังไปเบิ่งน้ำกันเลยครับผมในด้านราคาผมสิลงไว้ใต้คลิปให้เนาะครับเนาะ ทั้งเบอร์โทรติดต่อพร้อม ไปเบิ่งแม่ แดงๆใหญ่ๆเลยครับผมไปเบิ่งพร้อมกันเลยครับไปเบิ่งเดี๋ยวนี้เลยไปน้ำกันเลยครับผม
ไปกูไปกันเลย
ทุกคนให้ ตัวนี้เพิ่นสมพริกแดงไว้นะครับเด้อ แม่นี่ก็มีใบมีหลอดให้นะครับเนาะแม่นี่ก็ได้ สำหรับแฟนเพจแฟนครับ มองหางัวลูกกระทบอยู่ แม่ใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆเนาะครับเนาะ แม่นี่ได้การเลยครับผม ที่สำคัญเพิ่นผสม พริกแดงไว้ถ่านะครับนี่ ได้หา6 เดือนนะครับเนาะประกันท้องทุกตัวนะครับเด้อ แม่นี่ก็ประกันท้องให้เนาะครับเนาะทกถอนก็รับประกันให้ครับผม เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมดบดีคือกันนะครับแม่นี่เนาะครับเนาะ หางมกหางดอกก็รับประกันครับผม ความสูงของเพิ่นก็อยู่ที่ประมาณ งัวทุกตัวอยู่นี่140บวกขึ้นไปทุกตัวอยู่แล้วครับเด้อ ว่าตัวนี้ก็ลูกตัวที่สองนะครับเนาะในท้องเพิ่นนี่ นั่นนะครับ เบิ้งมันถ่ายเพิ่นจักน้อยบ้านครับผม นั่นนะครับ ตัวนี้ก็ได้หา6 เดือนนะครับเนาะแม่นี่ก็ได้ ท้องระยะใกล้เคียงกันเลยนะครับเนาะ แต่ว่าแม่นี่ก็ ราคาก็มิตรภาพอยู่ครับผม สำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ ราคามิตรภาพแน่อยู่ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวโครงสร้างใหญ่ๆ แบบนี้ ก็จังโทรมาหา นะครับเนาะ สั่งจองได้เนาะครับเนาะ คนนะครับลึงคอลึงท้องเพิ่นก็ได้ คอเขาเพิ่นก็ดำดี นี่เด้อครับเนาะ จีมีเพิ่นก็ดำดีเนาะครับเนาะคนนะครับจีมีเพิ่นเริ่มบวมแล้วครับผม นี่แฟนเพจแฟนคลับก็สิพ่อหูอยู่เนาะครับเนาะคันบวมๆแนวนี้ก็ ท้อง100%นะครับผม แต่ว่าก็รับประกันท้องให้นะครับเด้อ สำหรับท้องนี่รับประกันให้เลยเนาะครับเนาะ สำหรับงัวแม่นี่ แฟนเพจแฟนครับ อยากได้ให้ว่า อยากได้งัวลูกกระทบเข้าไป ไว้ในคอกเนาะครับเนาะ ได้การครับแม่นี่ งัวเล็บหญ้าดีนะครับเพราะว่างัวออกลูกกระทบนี่ก็เป็นงัวสี ปากสีใหญ่ๆเนาะครับเนาะ เล็มหญ้าดีกินหญ้าดีนะครับผม แค่เล็มตลอดนะครับผมอีกอย่างหนึ่ง ก็เพิ่นท้องพร้อมนะครับเนาะ เลี้ยงลูกในท้องพร้อมมันก็ต้องกินยานะครับผม แทะเล็มลูกเดียวนะครับ ในด้านจีบเล็บจีบเท่าเพิ่นบานครับผม คุณนะครับเนาะจีบเล็บจีบเท่าเพิ่น สมบูรณ์ดีนะครับเด้อจีบเล็บจีบเท่าเพิ่น คุณนะครับทั้งขาหน้าขาหลังนะครับเนาะ บ่ได้ห่วงหายห่วงปลอดภัยไรกังวลเลยนะครับเนาะจีบเล็บจีบเท่าเพิ่น แฟนเพจแฟนครับมองหาว่าอยากได้อยู่กะ ยังถักมานะครับเด้อ แม่นี่เปิดใบราคามิตรภาพเด้อครับเด้อ แม่นี่เนาะครับเนาะ เน้นว่าราคามิตรภาพครับผม ในด้านราคาเดี๋ยวผมสิลงไว้ให้เนาะครับเนาะ สำหรับแม่นี่ก็ได้ ลงไว้ใต้คลิปให้นะครับผม เป็นงัวอ่างง่ายดีครับผม อ่างลางดีเนาะครับเนาะ เป็นงัวอ่างลางสำหรับแฟนเพจแฟนครับ มองหางัวอ่างลางอ่างลางสีแดงๆเข้มๆพร้อมกับเครื่องเรื่องมืดบด ออกลูกกระทบน้อยๆเนาะครับเนาะ ก็เหมาะสำหรับแฟนเพจแฟนคลับ FC ที่มาเบิ่งงัวนำผมเมื่อวานนี้เลยเนาะครับเนาะ อยากได้งัวอ่างลางจังน้อยสั่นครับแม่นี่มาพ่อพอดีนี่ครับนี่ เป็นงัวอ่างลาง ไงเนาะครับเนาะ ว่ามักงัวแนวนี้ก็มาพ่อพอดีครับ แถมสีก็เข้มดีตั้งหากด้วยครับเด้อ สีก็แดงดีเข้มดีเนาะครับเนาะ ที่สำคัญ ทกถอนรับประกันหางมกหางดอกรับประกัน ท้องรับประกันเนาะครับเนาะ ได้กินน่อง100%ครับผม อันนี้คือความชัวร์เนาะครับเนาะ เอาละครับผมคลิปนี้ ผมก็ที่ไม่มาฝาก สองแม่เนาะครับเนาะแม่หนึ่งสาวน้อยแม่หนึ่ง แม่ท้องเนาะครับเนาะ ท้อง6 เดือน7 เดือนครับแม่นี่ ใกล้สีคลอดขึ้นกันนะครับผม5 6 7ประมาณนี้เนาะครับเนาะ มันมีที่สำคัญก็มีใบมีหลอดให้นะครับเด้อ ตอนนี้ผมอยู่ทงไห้ทงนาเนาะครับเนาะ ใบหลอดถ้าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็ พร้อมเสียวให้แฟนเพจแฟนคลับนะครับเด้อ เพราะว่าใบของเพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นเนาะครับเนาะบ่เพิ่นบ่ได้เอามานานํ คลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุทุกคนที่ติดตามผม คลิปนี้ผมก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามผม แฟนเพจแฟนคลับ FC คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ